กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีหลากหลาย สินค้าจากภูมิปัญญาหลากชนิด นี่คือ สี่ ดินแดนแห่งความสุข สุขกับอาหารอร่อย สุขกับอาหารปลอดภัย สุขกับผลิตภัณฑ์คุณภาพ สุขกับความบันเทิงภายในงาน พบกันได้ที่งานช้อปฟินกิน IN อีสานใต้ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้า เจเจมอลล์ กรุงเทพ